เรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ประเทศที่เสียหายมากที่สุดกลายเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาจีนไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับจีนยังคงเปิดเส้นทางนะครับทำการเจราจาอย่างเป็นทางการกับสหรัฐอเมริกาให้กลับมาคืนดีอีกครั้งแต่ที่แน่งานนี้คงเป็นไปได้50-50อ่ะนะครับเพราะสหรัฐอเมริกายังคงมีนโยบายตามหลักที่ชื่อว่ายุทธศาสาตร์ชาตินิยมอยู่ นะครับยกเลงยกเลิกวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First นะครับแต่ยังคงยืนนโยบายในการกดดันนะครับเรื่องเทคโนโลยีก็หนีไม่พ้นเรื่องของหัวเวย่ยนะครับเป็นปัจจัยสําคัญอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในพมา่าจนถึงขณะนี้มีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในเมืองหลักและก็เมืองรองแต่ก็ยังคงไม่สามารถทําอะไรทหารพม่าได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักดจิมพิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกใหนประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศเราไปสตาร์ทที่ปรากฏการณ์ก่อนนะครับในเชิงปรากฏการณ์เครื่องบินทหารของไนจีเรียตกนะครับก่อนร่วมภารกิจช่วยเหยื่อลักพาตัว แล้วก็ปรากฏว่าตายยกลำ่ำนะครับเครื่องบินทหารลำหนึ่งประสบอุบัติเหตุในกรุงอาบูจานะครับเมืองหลวงของไนจีเรียมีคนเสียชีวิตยกล่ำจากการเปิดเผยของโคศกของกองทัพอากาศนะครับโดยเหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่เครื่องบินลําดังกล่าวนะครับเตรียมเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือเหยื่อและพาตัวจากเงื้อมือของกลุ่มนะักบ นะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นสตาร์ทที่เริ่มต้นจากความรุนแรงนะครับในขณะที่ผู้ชุมนุมประท้วงแรปเปอร์นะครับ,ใ,รรบให้มีการปล่อยตัวนะครับที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยมามมาคาดบ้านร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศสเปนก่อความวุ่นวายปะทะกับตำรวจนะครับหคืนติดต่อกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกิดจากบรรดาผู้ชุมนุมประท้วงนะครับ คว้างขวดหินและถังขยะเข้าใส่ตำรวจในบาร์เซโลนานะครับในการประทะคืนที่6หลังแรปเปอร์รายหนึ่งถูกจำคุกฐานแต่งเพลงเชิดชูการก่อการร้ายนะครับแล้วก็ดูมินพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์สเปนนะซึ่งที่ผ่านมาศาลตัดสินจำคุกให้เป็นเวลา6เดือนนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศิลปินแรปเปอร์ต่อต้านสถาบัน กระตุ้นประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพการสแสดงออกในสเปนนะครับและจุดชนวนการประท้วงซึ่งหลายครั้งเลี้ยวเข้าสู่ความรุนแรงที่ผ่านมารัฐกาตารุญญาที่มีการประทะนี้ก็เคยมีการเรียกร้องให้มีการแบ่งแยกประเทศนะครับแยกรัฐกาตารุนยาออกจากประเทศสเปนจนกระทั่งแกนนําทั้งหมดถูกจับกลุ่มและหลบหนีบางส่วนหลบหนีไปต่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีการสั่งตรวจสอบ เครื่องบินญี่ปุ่นระง,งับใช้ Boeing 777หลังเครื่องยนต์ลุกไหม้กลางอากาศนะครับหลุดเป็นชิ้นๆนะครับคณะผู้ควบคุมระเบียบของสหรัฐอเมริกามีการถแถลงสอบพิเศษนะฮะฝูงบินโบอิง777ที่เป็นเครื่องต้นแบบรุ่นแรกที่เกิดไฟลุกไหม้และหลุดเป็นชิ้นชิ้นเศษซากนะฮะกระจายไปทั่วเมืองเดนเวอร์ นะครับขณะที่ญี่ปุ่นงัดมาตรการเข้มงวดสั่งระง,งับใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวระหว่างการพิจารณาทบทวนว่าจะดําเนินการอย่างไรต่อไปนะครับนั่นก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝ่ายค้านพรมา่านะครับก็รียกร้องผู้คนประงานนะครับเดินทางชุมนุมต่อต้านการรัฐประหาร ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลพ่าหานนะครับในพมา่าเรียกร้องพระงานประท้วงชุมนุมบนถนนอีกรอบนะครับท่ามกลางคาเตือนของเจ้าทางเจ้าที่ระบุว่าเหตุการณ์รเผชิญหน้าใดๆนะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตหลังจากที่มีผู้ชุมนุมสองคนถูกยิงตายเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการชุมนุมที่สถานทูตไทยนะครับบริเวณย้ายจากสถานทูตพมา่านะฮะไปที่หน้า UN เรียกร้องให้มีการประงานเหมือนกันนะเหมือนกับพม่าในปัจจุบันในขณะที่จีนกับอินเดียนะครถอนทหารพ้นเขตทะเลสาบพ,พื้นที่พิพาทบนเทือกเขาหิมาลายัยนะครจีนและอินเดียได้ถอนทหารทั้งหมดออกจากบริเวณทะเลสาบซึ่งเป็นพื้นที่พิพาททางตะวันตกเทือกเขาหิมาลัยแล้วหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งยืดเยื้อกันมาหลายเดือนนะครทั้งสองฝ่ายได้ไดําเน,นินการ ของทหารออกจากแนวรบบริเวณทะเลสาปปักงงนะครับซึ่งเป็นย่างก้าวสำคัญและเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำไปสู่การคลี่คลายนะครับแล้วก็ตลอดแนวเส้นทางคุมอย่างแท้จริงฝั่งตะวันตกนะค่อยถแถลงของกลาโหมของจีนและอินเดียถแถลงร่วมกันนะครับซึ่งเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วทหารหลายพันนายได้ตรึงกำลังได้เผชิญหน้ากันบริเวณเส้นควบคุมแท้จริงนะครับ ซึ่งเป็นพรมแดงกั้นระหว่างจีนกับอินเดียรวมทั้งบริเวณทะเลสาบทานน้ำแข็งปักกงจนกระทั่งต้นเดือนที่มีผู้บัชการทหารสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงถอนทหารรถถังและปืนใหญ่เพื่อยุติความตึงเครียดจริงๆปัญหานี้ก็เกิดขึ้นที่เทือกเขาหิมาลัยมาตั้งแต่สมัยอดีตที่ผ่านมาอังกฤษทิ้งปัญหาไว้หวังอี้นะครับเชิญ โจไบเดนรีเซ็ตความสัมพันธ์นะครับสหรัฐอเมริกาที่ตกต่ำในยุคข,ของประธานาธิบดีโดนชทรัมป์หวังอีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนและรัฐมนตรีแห่งรัฐจีนนะครับเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคีที่สุดหนักนะครับเพื่อสามารถร่วมมือแก้ไขปัญหานะครับที่สำคัญต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาค และการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับหวังยืนยันว่าปักกิ่งเปิดการเจรจารนะครับสร้างสรรค์กับบอชิงตันเพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ตกต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปีจากนโยบายกดดันจีนในยุคอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเสนอให้สหรัฐอเมริกายกเลิกนโยบายรีดภาษีทางการค้ากับจีนรวมไปถึงเพิกถอนการกดดันอุตสาหกรรมไฮเทคของจีน ซึ่งจะเป็นเงื่อนไขที่จะช่วยสร้างบรรยากาศที่จําเป็นนะครับสำหรับความร่วมมือก่อนหน้านี้หวังปฏตกฐานในงานเสวนาซึ่งเกิดขึ้นในโดยกระทรวงการต่างประเทศของจีนเจ้าที่ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอทางการทูตนะครับในปี1972ซึ่งหมายถึงนะครับการแข่งขันเทเบิลเทนนิสหรือบินปองระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเมื่อ ช่วงปี2,513เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและปูทางสู่การยือนจีนของอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิสันซึ่งในยุคหลังๆเนี่ยก็จะใช้การโจมตีจีนฮะเพราะว่าการค้านะสู้จีนไม่ได้นะครับในขณะที่หมอใหญ่เปาซีนะของสหรัฐอเมริกาชี้โกนอเมริกันต้องอาจจะสวมหน้าก,ากากไปจนถึงปี2,022 ไบเดนเตรียมจุดเทียนไว้อะไรคนตายใกล้แต่500,000คนสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายอดคนเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทั้งหมด498,897คนส่วนทั่วโลกเสียชีวิตอยู่2ล้านนะครับ466,263คนแอนโทนีเปาซีนะครับออกมา เตือนมีความเป็นไปได้ที่ชาวมริกันต้องสวมหน้ากากไปจนถึงปี2022นะครับเช่นเดียวกันกับประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมทมพิธีไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งเกือบ5 0 0 0 0คนซึ่งมากกว่าการเกิดสงครามโลกครั้งที่2ด้วยซ้ำไปที่สหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าที่ของทรัมป์ได้แฉนะครับว่าอาสา นำแอร์พอร์ตแอร์ฟอสไปส่งคิมจองอึนที่เปียงยางหลังประชุมัมมิธที่ฮานอยนะครับสื่อ BBC รายงานว่าอังกฤษเผยคำบอกเล่าของอดีตเจ้าที่ซึ่งระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเคยอาสานำเครื่องบินประจำตำแหน่ง Air Force ์ไปส่งผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือถึงกรุงเปียงยางภายหลังการประชุมสมิธที่กรุงฮานอยเมื่อ2ปีก่อน คิมและทรัมป์เคยเปิดสงครามน้ำลายใส่กันอย่างดุเดือดก่อนที่จะได้เกาหลีใต้รับบทเกาวใจนะครับช่วยสารรอยร้าวจนนำเข้าสู่การประชุมสมิตในครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างผู้นำเกาหลีเหนือและก็สหร,รัฐเมกานะครับ12มิถุนายน2018นะครับที่สิงคโปร์และทั่วโลกนะครับได้เห็นปรากฏการโปรมานและทูตที่ทรัมป ถึงขั้นพูดกับตนว่าคิมตกลุมรักซึ่งกันและกันซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดท้ายชอมก็ต้มให้คิมจองอึนทําลายเครื่องบินขีปนาวุธนะอุปกรณ์ขีปนาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดนะและสุดท้ายเนี่ยนะก็ไม่ยอมที่จะล็อกปลดล็อกให้กับเกาหลีเหนือในขณะที่เครื่องบินขนส่งสินค้าไฟลุกนะครับเศรรษซากตกใส่ผู้คนในเนเธอร์แลนด์เจ็บอีกสองราย นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายฮะจากชิ้นส่วนของเครื่องบินอของขนส่งนะครับสินค้าหลุดออกมาและตกข้อใส่นะครับเมืองแห่งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่แดนกังหันล่มชิ้นส่วนเหล็กที่ตกในเมืองเมียเซนนะครับเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าโบอิ้ง7 4 7ถึง7400นะครับประสบปัญหาไฟลุกท่วมเครื่องบินไม่นานนะครับหลัง ทคออฟขึ้นจากมาริทมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานจอร์ดเอฟแคนดี้ในสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับงานวิเคราะห์ตอนนี้สถานการณ์ในพม,มา่านะครับยังคงคุกรุ่นฮะยังคงมีการชุมนุมประท้วงนะครับมีการต่อต้านรัฐบาลทหารพม,มา่านะครับนักวิกะห์ส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าพม,ม่าก,กําลังลําบากรัฐบาลทหารพม,ม่าก,ก็กําลังลําบากในสหรัฐอเมริกาอากาศ ตอนนี้ก็หนาวจัดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นเครื่องบิน777นะซึ่งเป็นสายการบินที่สร้างปัญหานะครับมีอะไรหลุดแล้วก็ระเบิดขึ้นมาแลก็แต่ก็ไม่ทำให้เครื่องบินนั้นถึงขั้นตกนะครับก็ถูกทำการตรวจสอบความสัมพันธ์ที่เป็นประเด็นหลักนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตอนนี้จีนก็พูดได้ง่ายว่าเปิดทาง ให้สหรัฐนั้นทําการเจราจาจีนเปิดทางสร้างความสัมพันธ์ก่อนอยู่ที่ว่าสหรัฐอเมริกาจะพร้อมรับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะน,นี้ประเทศที่เสียหายมากที่สุดกลายเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาจีนไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับจีนยังคงเปิดเส้นทาง นะครับทำการเจราจาอย่างเป็นทางการกับสหรัฐอเมริกาให้กลับมาคืนดีอีกครั้งแต่ที่แนง่งานนี้คงเป็นไปได้50-50อ 50, ่ะนะครับเพราะสหรัฐอเมริกายังคงมีนโยบายตามหลักที่ชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาตินิยมอยู่นะครับยกเลงยกเลิกวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First นะครับแต่ยังคงยืนนโยบายในการกดดันนะครับเรื่องเทคโนโลยีก็หนีไม่พ้นเรื่องของหัวเวย่ย เป็นปัจจัยสําคัญอย่างไรก็ตามฮะเหตุการณ์ในพม่าจนถึงกรณนนี้มีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในเมืองหลักและก็เมืองรองแต่ก็ยังคงไม่สามารถทําอะไรทหารพม่าได้พม่าที่อยู่ในประเทศไทยได้มารวมกันที่ UN เนะซึ่งแน่นอนฮะต่อไปตํารวจก็ต้องมีการดําเนินคดีกับคนพม่าเหล่านี้ที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นแรงงานในประเทศไทยและที่สําคัญมีการเคลื่อนไหวในประเทศไทยช่วง การประกาศพรกฉุกเฉินช่วงละเมิดนะะคำสั่งห้ามการชุมนุมนะครับของพรบควบคุมโรคนะะซึ่งแน่นอนนะะคนเหล่านี้ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและที่สําคัญก็คือว่าการแพร่ระบาดรอกที่2ในประเทศไทยที่สมุทรสาครมาจากพมา่านะะรางานพม่าท,ที่หลบหนีเข้ามาอย่างประเทศไทยซึ่งน่าเป็นห่วงนะะการรวมตัวของคนหมู่มากครั้งนี้ที่หน้า UN นย่อมจะสร้างปัญหาตามมาโดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 อย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ชีวิตสิ้นหวงังสิ้นแล้วพลังแผ่นดินจากฟ้าลงมาสู่ดินตาอาบิมด้วยน้ำตาพ่อกับคืนสูงฟ้าน้ำตาชาวไทยลังหลมีขวัญอยู่ในดวงใจจำจะไปไม่วนคืนกลับส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตาแห่งความอาลัยสูญเสียสุดแสนยิง่งใหญ่หาคำบรรยายให้หัวใจนั้นไม่มี จำเอไว้พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดินเป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาตายร่วมพระผู้มิกราชีวิตไม่สิ่งแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี เจ้าพลังแผ่นดินจากฟ้าลงมาสู่ดินตาอาบรินด้วยน้ำตาพ่อกับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหลมีความอยู่ในดวงใ,ใจจำจากไปไม่หวนคืนกลาับส่งพ่อคืนฟ้า้ดยหยาดน้ำตาแห่ความอาลัย เสสุดแสนยิ่งใหญ่หาคำบรรยายให้หัวใจนั้นไหม ให้แผ่นดินเป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาตายรมพระผู้มีกราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดีกราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยการทำดี